เอาป้ายหาเสียงมาใช้
อืมครับ
แล้วเราก็ถือเนี่ยหาเสียงอยู่3 เดือน
เป็นตัวอย่างไหมครับ
สังเกตความ เหี่ยวเน่าของเขานะ แล้วพอเราเลือกตั้งเสร็จแล้วเก็บไว้ ก็เลยเอามามอบให้กับมูลนิธิกระจกเงา
หมอเข้ามาเดี๋ยวถ่ายหมู่
ก็ให้พี่สมบัติ
มาเข้ามาหมดเลยครับเดี๋ยวถ่ายหมู่
นะ
ได้ครับ
พี่ฝากให้นะพี่เผื่อจะไปแขวนหรือจะไปทำอะไรก็แล้วแต่เลย
ข้างหน้าก็ได้มา
โอ้ได้
ก็คือเป็นการ reuse อีกขั้นตอนหนึ่งนะเราเริ่มมาจาก
ก้มลง
reuse ไอตัวนี้ไอตัวผ้าไอป้ายหาเสียงเราใช้อยู่3 เดือน ช่วงหาเสียงนั้นหาเสียงใหญ่ผมถือกระเป๋าใบนี้ติดตัวตลอด ถ้ามันเล่าเรื่องราวผมคงเล่าเรื่องราวได้เยอะเลยนะแล้วดูความย่นคล้ายกับหน้าผมเลยนะความ
แปลว่าใบนี้ไปมันทุกเขตแล้ว
ได้ทุกเขตก็คือหาเสียงก็คือไปที่ตลอด
ครับ
ใส่ไอ้แอลกอฮอล์ใส่แอลกอฮอล์ใส่หน้ากากใส่กระเป๋าตังค์ใส่แผ่นนโยบายอะไรก็อยู่ในหมด
รู้สึกใบนี้ใส่คะแนนเสียงเป็น1,300,000
มันก็เป็นเรื่องที่บันทึกเสียงมาพอหมดหาเสียงมันถือไม่ได้แล้วมันขาดแล้วมันจะรั่วก้นแล้ว ก็เลยเอามา reuse อีกทีนึง
ได้ครับ
ก็มาส่งให้ กระจกเงา
ได้ครับนี่เป็นสัญลักษณ์
ก็เผื่อเอาไปใช้จะเอาไปทำอะไรก็แล้วแต่ผมว่ายังไงก็ได้โอเคแล้วแต่ต่อไปจะให้เซ็นตรงไหนก็บอกมา
ได้ครับ ได้
ยังไม่เซ็นให้เดี๋ยวรอดูว่าจะให้เซ็นยังไงถึงจะเหมาะก็แล้วแต่
ได้
มีคนมาเป็นสักขีพยานด้วยเว้ย มาไงเนี่ย ชื่ออะไรตัวนี้มีชื่อไหม
ขโมยซีนนะครับ
มีชื่อครับเป็นแมวจรจัดจริงๆเรามีกรงแมวอยู่ฝั่งนู้นนะฮะ
อ๋อ
แมวตัวนี้ก็คือถูกตอนแรกอยู่ในนั้นแล้วเราทำหมันเสร็จแล้วก็จะปล่อยเขาอยู่ตรงนี้ครับ
โอเค
รักอิสระรักอิสระ
รับเลยนะ I will sign later. Maybe they want me to put something more detail, so I can sign it later. เดี๋ยวไปsign ต่อหน้ารูปมือดูดิ
ได้ครับ
โอเคขอบคุณนะครับ
อ๋อ ทีมทำงานถ่ายรูปหมู่ตรงนี้เลยครับจะได้จบเลยมาเข้ามาหมดเลยครับ
เดี๋ยว อธิบายกระจกเงาหน่อย